เพชร เพชรหมดอีกแล้ว มันไม่เหลือเพชรให้สุ่มอีกแล้ว ทำไมมันเกลือจังวะ
มาเติมร้านพวกเราสิ
ร้าน Roblox Shop ที เอช บริการเติม Robux แบบ ไอ ดี บวกพาร์ท rate หกถึงเจ็ด ร้าน Maru Shop บริการเติม Robux แบบ ไอ ดี บวกพาร์ท rate เจ็ด และยังมีบริการกด gift map ต่างๆ rate เจ็ด นะคะ ร้าน Dog Bug Shop บริการเติม Robux แบบ ไอ ดี บวกพาร์ท rate เจ็ด และบริการกด gift map All Star Tower Defense rate เจ็ด ด้วยค่ะ ร้าน Piggy Shop บริการกด gift map ต่างๆ rate เจ็ดถึงเก้า และบริการเติม Robux แบบ ไอ ดี บวกพาร์ท rate หกถึงเจ็ด ทุกร้านลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแฟนเพจพี่ด้วยนะจ๊ะ
สำหรับใครนะครับที่เติมโค้ดไม่เป็นนะ วิธีเติมก็ง่ายๆนะครับ กด setting ขวาล่างนะครับ เสร็จแล้วนะครับก็เอาโค้ดมากรอกลงตรงนี้เลย เราไม่ต้องกด enter อันนี้เราก็ได้รับเพชรแล้ว หนึ่งร้อย gem นะครับ นี่ครับโค้ดใหม่นั่นเองอ่าเราไม่จำเป็นต้องมากด enter หรืออะไรนะครับ มือถือก็เช่นเดียวกันครับ แนะนำให้เติมในเซิร์ฟวีนะจ๊ะอ่าก่อนจะรับชมคลิปนะครับ พี่ฝากนิดนึงนะครับ กดเอ่อ YouTube กด Subscribe ช่องพานาเนยให้พี่หน่อยนะครับ ก็คือเนยนะครับเขามารับปากกับพี่ว่า หนึ่งพัน sub เขาจะเปิดช่องและก็จะ live stream ผ่านเกมมือถือนะครับ ใครนะครับที่รู้จักเนยหรือก็คือแฟนพี่นั่นแหละ ใครอยากจะคุยอยากจะเล่นนะครับ ก็รีบไปกดนะให้มันครบพัน sub เดี๋ยวถ้าครบเมื่อไหร่เดี๋ยวพี่ก็จะเอาอันนี้ออกนี่จ้ะ สวัสดีครับผมวันนี้เราก็อยู่ใน map All Star Tower Defense นั่นเองนะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะมาสอนลง Story Mode อันใหม่นั่นเองนะครับ หลายคนก็น่าจะผ่านหมดแล้วล่ะอืมมีแค่ไม่กี่คนนะครับที่แบบเออเฮ้ยไม่ไม่ไหวจริงๆนะครับอืมเดี๋ยวเราก็จะมาสอนง่ายๆนะครับ ใช้นะครับตัวสำคัญหลักๆนะครับ มีแค่สี่ตัวเนาะตัวแรกนะครับผมก็เจ้า ดี โอ นะครับผมตัวที่สองนะครับเนซึโกะครับผม ซึ่งจะเห็นเลเวลแล้วเนาะแต่ละตัวพี่เวลไม่เยอะมากเนาะจีนอสครับเวลยี่สิบเอง และบูมาตัวสุดท้ายครับเวลห้าสิบแปดบูมาเนี่ยเวลเท่าไหร่ก็ได้เวลสักยี่สิบขึ้นแล้วกันนะครับพี่แนะนำจริงๆก็ที่ดันเวลขึ้นอย่างนี้เพราะอะไรครับ มาลงเขาเรียกว่าโหมด Trial Mode ก่อนหน้านี้ที่น้องๆดูกันไปนะครับต้องดันเวลนิดนึง ไม่งั้นจบยากครับก็เลยต้องไปดันให้มันเวลเยอะๆนิดนึงนะครับอ่ะโอเค เดี๋ยวเราก็จะพาไปลงเนาะอ่ะเราก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าเนื้อเรื่องอันนี้นะครับเป็นเนื้อเรื่องของเจ็ดบาปนั่นเองนะครับใครที่ไม่เคยดูนะก็ลองไปหาดูได้นะครับอนิเมะเรื่องนี้ค่อนข้างสนุกนะเออช่วงแรกก็อาจจะดูแล้วแบบอาจจะแบบเขาเรียกไงไม่ต้องแบบเปิดให้พ่อแม่ดูด้วยนะครับ เนื่องจากแรกๆเนี่ยมันจะมีช่วงแบบฉากแบบ จับจับนู่นจับนี่นิดๆหน่อยๆครับแบบฉากแบบเอ่อ วุบวุบวัมวัมคือลืออะไรอย่างงี้บ่อยๆเออแบบ พอไปหลังๆนะมันจะเป็นเรื่องสู้อย่างเดียวมันก็จะดีหน่อยนะครับช่วงแรกฉากตลกมันเยอะโอเคเดี๋ยวเราก็เข้าไปในแบบเนาะเดี๋ยวเราก็ กดแบบนี้แหละ ก็นี่ครับอันใหม่ ตอนนี้เราก็เล่นไปจนถึงอันสุดท้ายแล้วอ่ะ นะครับซึ่งถ้าใครอยากดูนะครับตั้งแต่อันแรกนะครับ ยันถึง เกือบอันสุดท้ายเออพี่เคยมีคลิป live stream เดี๋ยวพี่จะแปะรูปให้นะครับและเดี๋ยวพี่จะไปเปิด เอ่อวิดีโอนั้นไว้ให้นะครับน้องๆก็สามารถไปดูได้นะเป็น live stream นะครับเล่นให้ดูเนาะว่าเป็นยังไงนะครับผมอ่ะโอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดีกว่า จึ๊บ อ่าต้องบอกก่อนนะครับว่าเล่นโหมดนี้ชนะปุ๊บเราจะได้ยานพาหนะเป็นหมอนนั่นเอง หมอนสวยๆนะครับ อ่ะตอนนี้เราก็เข้ามาในเกมแล้วนะครับอ่ะ ภายในเกมนะครับเข้ามาปุ๊บเนาะจะเห็นนะว่ามีบ้านตรงนี้ มอนนะครับจะวิ่งตามนี้อ่ะตามที่พี่วิ่งเลยนะอ่ะนี่วิ่งตามนี้ จึ๊บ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 นี่ตรงนี้นะครับวิ่งอย่างนี้นะครับตัวแรกนะครับที่วางก็คือ ดี โอ นะครับแนะนำว่า ดี โอ เวลสักยี่สิบขึ้นนะครับผม ยี่สิบขึ้นเนาะอันนี้พี่เวลหนึ่งนะครับเอามามันจะเล่นยากนิดนึงนะครับ ต้องบอกก่อนว่าเวลน้อยก็เล่นยากนิดนึงนะครับกดวางลงไปนะครับเสร็จแล้วก็ปรับเป็น strong นะครับ สำหรับ priority นะครับสำหรับเจ้า ดี โอ ตัวนี้เพื่ออะไรครับตีเลือดไหลให้มอนตายนั่นเองนะครับผมอ่ะ เราก็รอนะรอนิดนึงนะครับช่วงแรกๆเพราะว่า ดี โอ เราเวลน้อยนะสำหรับคนเวลน้อยนะ ดี โอ เวลน้อยแต่ถ้าเวลเยอะกดข้ามไปเลยครับ ไม่ต้องไปซีเรียสยังไงก็จบครับเพราะยังไง damage หลักๆเราอยู่กับเนซึโกะจังอยู่แล้วนั่นเองนะครับผมอืม เราเข้ามาปุ๊บเห็นไหมมันก็จะตีมอนที่แบบตัวไหนเลือดเยอะๆนะครับมันก็จะตีนั่นเองอ่ะมันจะตีให้ทุกตัวแหละ เนาะตามนั้นนะครับอ่ะเรามอนก็จะโดนเอ่อพิษทนบาดแผลเลือดไม่ไหวนั่นเอง และก็ตายไปนะครับอืม โอเคเสร็จแล้วเราวางบูมาเลยนะครับ ข้าม wave ครับเร่งเนาะ จริงๆไม่ต้องข้าม wave ก็ได้นะรอมอนมาแล้วค่อยมากดข้าม wave ก็ได้นะครับพี่รีบนะ เพื่อให้มันจบเร็วที่สุดเนาะ เสร็จแล้วเราก็เอ่ออัพบูมานะครับแล้วก็เอ่อกดซื้ออัพ อัพเจ้า ดี โอ อีกตัวหนึ่งอีกขั้นหนึ่งพูดผิด ขั้นหนึ่งนะครับ จึ๊บจึ๊บอ่ะมอนก็วิ่งช้าอย่างเงี้ยแหละถ้าเรากดข้ามเร็วมากก็ จะมีข้อเสียเรื่องตังค์นะครับอ่ะนี่มาละ นี่ก็เลือดหกสิบเก้านะตายอยู่นะครับ หกสิบเก้า ตายอยู่ตายอยู่ แต่ถ้าเวฟสามเนี่ยน่าจะไม่ตายละ อ่ะ จึ๊บ ขึ้นไหมตัง โจะอ่ะเดี๋ยวรอรออัพดีโอนะครับ จะตายไหมวะเนี่ยเลือดหกสิบเก้า ตีละสิบสาม ห้าที เอ้ยอาจจะไม่ตายนั่นเนี่ยหรือเปล่าเดา ขี้เกียจคำนวณ <laughs> ปวดหมอง อาจจะแบบเลือดเหลือหนึ่งปะไอ้ตายอยู่มั้ง ตายอ่าไม่ตายจริงด้วยเลือดเหลือสี่ โอเคครับไม่เป็นไรครับไม่ได้ซีเรียสครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยอัพดีโอเนาะเพราะไงก็ปล่อยให้เลือดเข้าป้อมนะอย่างที่บอกครับถ้าน้องมีเลเวลดีโอ ซึ่งอันนี้เลเวลหนึ่ง กดข้าม wave ไป แล้วเราก็วางดีโออีกสักหนึ่งตัวนะครับ เออช่วงแถวๆนี้แล้วกัน ทำไมถึงให้วางข้างบนเนาะก็อย่างที่บอกครับ พิษอ่ะมันติดกับเราอ่ะ สิบวิเนาะซึ่งมอนแม่งโอ้โหลากยาวพอสมควรอ่ะถ้าตีตรงนี้เสร็จมาถือตัวเนี้ยมันก็ยังไม่หมดเลยครับ พิษนะเออ โอเคอันนี้น่าจะตายปะ ไม่ตายอีกแล้ว ไม่เป็นไรก็รอดบางตัวแต่ เหลือบางตัวนะครับ ชนนิดๆหน่อยๆไม่เป็นไรเนาะ เราไม่อัพดีโอมาถ้าอัพดีโอมาก็สบายละ ก็เดี๋ยวช่วงขึ้น wave สี่ wave ห้าเนี่ยยังไม่ต้องข้าม wave ทำไมเพราะว่าเออมันจะมีมอนนะครับเป็นแบบ พวก power ปะ power กับตัว air ถ้าพี่จำไม่ผิด นั่นแหละมันทำให้เราเล่นยากครับ ก็เลยแบบอืมเอาไปก่อนรอรอเนี่ย power มาละ ซึ่ง power เนี่ยน่าจะออกมาแบบคู่ด้วยใช่ไหมคือมี power หนึ่งนะครับและ power สองเราต้องอัพ ดี โอ เราขึ้นขั้นสองก่อนนะครับ อ่า ซึ่งตอนแรกเนี่ยมันก็ยังไม่มีตังค์เนาะ เรารีบกดข้ามเว็บออกมานะครับ อ่ากดอัพบูมาก่อนนะครับเสร็จแล้วก็อัพ ดี โอ ค่อยอัพ ดี โอ โอเคตามนั้น จึ๊บจึ๊บ จึ๊บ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  น่าจะมีตัวหลุดมาอีกโอ้ยตัวหนึ่งเลือดเหลือสี่สิบเลยเหรอ โอเคได้อยู่เลือดก็ยังเหลือเยอะอยู่ครับ ตีต่อไปตีต่อไป ยับไปยับไปตึดตึดตึด โอเค นานตายอ่ะ <laughs> หลุดเพียบเลยเนี่ย จึ๊บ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 อ่ะเราอัพขั้นนะครับอ่ะโอเคตอนนี้เราก็อัพได้ละ กดข้ามเว็บไปเลยครับ เราก็รอนะครับมอนมา ถ้าจำไม่ผิดชุดนี้น่าจะมีแอร์มาละ วางดีโออีกตัวหนึ่งก็ได้นะวางไว้ตรงนี้ เพราะอะไรวางชิดๆนะเออมันจะได้แบบวงไกลๆหน่อยเพราะอะไรรู้สึกหลุดเยอะเหลือเกินครับก็เลยเออวางวางไปก่อน หลุดเยอะหลุดเยอะ ต้องอัพเวลดีโอมาสักนิดหนึ่งเนาะอย่างที่บอกนะครับจะได้เล่นง่ายๆอ่ะ ตีเข้าไปครับตีเข้าไป โอเค ตัวแอร์มายัง ถ้ายังไม่มากดข้าม wave ไปเลยกดข้าม wave ไปเลย กดข้าม wave ไปเลย ปึ๊บอัพอ่ะแล้วเดี๋ยวพอ wave หก ขึ้น wave เจ็ดนะครับเอ่อลง G North เนาะอ่า G North มาจริงๆลงในซึโกะเลยก็ได้นะครับหรือ G North ก่อนก็ได้แล้วแต่เรานะครับ แล้วแต่สะดวกนะแต่พี่คิดว่าลงในซึโกะก่อน เอามาไล่ตีมอนก่อนเดี๋ยวมอนมันจะออกมาเยอะนะครับ แล้วเราก็มาวาง G North ไว้ตรงนี้นะครับ วางสัก สองถึงสาม ตัวก็พอแล้วครับ อืม ก็อยู่ละ อันนี้เนาะก็อย่างที่บอกครับว่าเวลตัวละครเราน้อยนะครับก็หาชิกะมารุหรือตัวละครอะไรก็ได้ที่ตีแบบแข็งๆหน่อยนะครับอ่ะเราลง G North ครับ ตั้งครับอัพไปเลยอัพไปเลยนะ G North อัพให้ max ไปเลยตัวหนึ่งนะครับ รอเพื่อให้มันยิงพวกตัวแอร์จริงๆมันยิงตัวหลุดได้นะครับ G North ตัวไหนหลุดมาเขาเก็บเรียบหมดนะอืม เพราะตัวเขาตีค่อนข้างแรงและเร็วครับ ไม่ใช่ตีแรงต้องบอกตีเร็วนะตีรัวตีต่อเนื่องครับทำ damage ต่อเนื่องได้ค่อนข้างดีแล้วก็ยิงแบบรัวๆรัวๆเรื่อยๆครับแล้วมอนเนี่ยตัวแอร์ส่วนใหญ่เลือดมันน้อยครับเนี่ยดูดิ เลือดร้อยหนึ่งพวกนี้มันก็เลือดร้อยกว่าๆแล้วเห็นไหม อืม ตอนนี้ยังไม่ต้องรีบข้าม wave นะครับทำไมถึงไม่รีบข้าม wave เดี๋ยวเราจะเอ่ออัพตัวละครขึ้นนิดนึงเนาะ เพราะว่าเห็นไหม ตัวละครมอนอ่ะมันออกมาเยอะมาดองไว้อย่างเงี้ยเหมือนมาดองเงินไว้แล้วเดี๋ยวเราจะข้าม wave รัวๆครับช่วง wave สิบ ถึง wave เอ่อ ช่วง wave แปดถึง wave สิบสี่มั้งอ่ะสิบสี่เลยกดข้ามแบบรัวๆไปเลย เพราะเราจะดันเนซึโกะให้ขึ้นมานะครับอืม ก็ฟาร์มไปชิวๆครับเรื่อยๆ เรื่อยๆ แล้วฟาร์มเงินก่อนช่วงนี้เพราะว่ามีตัวโคลนออกมาด้วย โอกาสที่เราจะพลาดจากตัวโคลนนี้ก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน นะครับเพราะว่าตัวโคลนเนี่ย ส่วนใหญ่ก็ ก็เนาะไม่ค่อยได้ตีกัน อ่ะเริ่มหลุดแล้ว เนซึโกะตัวเดียวไม่ไหวนะเนซึโกะต้องอัพขั้นด้วย โอเคเดี๋ยวเรามาค่อยอัพขั้นเนซึโกะนะครับ เราอัพจีนอสเต็มก่อนเราจะยิงสบายตัวที่หลุดมาจีนอสก็ยิงยิงยิงเรื่อยๆครับ อ่ะเนซึโกะก็เป็น damage หลักเนาะ อ่ะตีไปครับเนซึโกะ เนซึโกะเจิง อืม หลุดออกมาละมอนให้จีนอสยิงครับ โคนตัวแรกเนี่ยแค่จีนอสตัวเดียวก็สบายครับแต่คือถ้าโคนเริ่มตัวหลังๆละช่วงตัว wave สิบกว่าๆเนี่ยมันจะมีตัวแบบโคนวิ่งไวๆหน่อย เดินไวๆเออบอกเดินไวๆหน่อยอัพเนซึโกะ มันคือตัวปัญหาของเราครับตัวนั้น มาจีนอสยิงสบายมาก เราตั้งแบบ first ไว้เลยนะครับคือตัวไหนหลุดก็ให้ก็ให้เขายิงกาดไปเลย นะครับ จริงๆ ดี โอ อีกตัวหนึ่งตรงนี้ก็ได้ มอนมันตีไม่ไม่สะใจเลยนะ ดี โอ โอเค ตีไป เดี๋ยวเราอัพเนซึโกะอีกขั้นหนึ่งนะครับ เออข้าม wave ได้แล้วนะครับ อ่ะอัพอีกขั้นหนึ่ง โอเคแล้วเดี๋ยวเราขึ้น เอ่อบูมานะครับ damage สามร้อยนี่น่าจะแบกยาวๆนะ จิ้ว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  เรียบร้อยครับสวย อ่ะหรือใครอยากจะเล่นแผน S ก็ได้นะครับใช้พวก S มันอัคคีมายืนตรงกำแพงอย่างเงี้ยแล้วก็ตีครับเพราะ S ตัวหนึ่งก็เหมือนเหมือนคล้ายๆที่ นัสึเนี่ยครับที่อัพอัปเกรดนะครับอัปเกรดมานิดนึง อืมก็เลยโหดอยู่ช่วงนี้คือ S เขาเอาไปลงอันไหนก็ได้นะสำหรับ story นะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะสำหรับ S นะครับ เราก็ใช้แผนเก่าเราเนี่ยเล่นง่ายเพราะเรามีตัวละครอยู่แล้วครับ เราไม่ต้องไปหาใหม่แล้วเผื่อใครหลายๆคนนะครับ มันไม่มีห้าดาวเลยเอเวนเออร์วินเออร์วินเราก็เอามาประดับเฉยๆนะครับเผื่อแบบใครมีตัวละครห้าดาวแล้วอยากจะเอามาลง ก็มาลงได้นะครับ ซึ่งพี่ก็เอาเออร์วินมาเผื่อมาดัน นะครับอ่ะกดข้ามไป โอเคเดี๋ยวจะถึง สามพัน แล้ว แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวอัพ รัวๆ จริงๆน้องสามารถซื้อมา อัพต่อได้เลยนะครับซื้อมาอีกอันหนึ่งแล้วอัพต่อแต่พี่ไม่เอานะครับพี่อัพเต็มเลย เพราะเราจะยังไม่ข้าม wave ไง เพราะเรายังสู้สบายอยู่เราก็เรื่อยๆครับ โอเค เดี๋ยวขึ้น wave มาก็กดข้ามรัวๆไปเลย โอเคอ่าเนซึโกะอัพ max ครับโอเคประมาณนี้วงจริงๆเนซึโกะวางตรงนี้ได้นะครับเดี๋ยวพี่จะวางให้ดู วางสักห้าตัวนะเนซึโกะนะครับ วางสักห้าตัวห้าถึง เลยห้าตัวขึ้นอ่ะแนะนำว่าเลยห้าตัวขึ้นจะได้ตีบอสง่ายๆครับ ไม่งั้นตีไม่ตายนะบอสบอสถึกนะครับ โหมดนี้เนาะ เขาเรียกบอกว่าตั้งด่านนี้ ค่อนข้างถึกถ้าไม่ไหวจริงๆนะครับเอาจีนอนมาวางตรงนี้สี่ตัว ต้องบริหารเงินดีๆนะเออพยายามอย่าขายอย่าขายเยอะ ซื้อมามันต้องขายมากนะครับถ้าเงินมันไม่ไหว เล่นก็ไม่ต้องซีเรียสอะไรก็เล่นเล่นไปเถอะ ยังไงก็ผ่าน แผนนี้ โอเค เห็นไหมว่า ดี โอ เนี่ย ตัวเนี้ยมันไม่ตีละเพราะว่ามันเป็นแบบ power เนาะเราอัพ power ไว้ตัวแบบกลางๆตัวหนึ่งนะ เพื่อให้มันตีแบบ พอสองเนี่ยให้ตัวหลังมันตีครับเพื่ออะไรเพราะว่าตัวตัวกว่ามันจะถึงตรงเนี้ยตัวสองมันเห็นปุ๊บไอ้เหี้ยนั่นเลือดมันเหลือเยอะนะครับมันก็เลยจะตีเองอะไรประมาณนี้ กดข้ามไปเลย อ่ะเดี๋ยวเราวางในสโกปเพิ่มนะครับ วางในสโกปเพิ่มก่อนเดี๋ยวไม่ผ่าน เพราะเรากลัวไม่ไหวนะ ถ้ากลัวไม่ไหวก็วางตัวละครเพิ่มไปครับ จริงๆเออลืมว่าจะวางตรงนี้ ลืมเลย วางจีนอสเพิ่มก็ได้นะสักสองตัวนะพี่รู้สึกว่าเลือดมันเยอะกว่าทุกที กว่าทุกเวฟที่เคยเล่นมา เช็คก่อน เออสองร้อยสองร้อยเนี่ย สองร้อยต้องวางจีนอสเพิ่ม ถามว่ายิงตายมันก็ยิงตายแหละ กลัวหลุด โอเค ตอนนี้กดข้ามเวฟไปแล้วครับ เงินน่าจะแบบเหลือๆนะเราก็อัพ หอคอยบูมานะครับทั้งสอง จึ๊บอ่ะแล้วเราค่อยกดข้ามเวฟอีกรอบหนึ่งปุ๊บ แล้วก็เตรียมครับเตรียมการขายบูมาต่อ <laughs> ทำเป็นธุรกิจ ซึ่งเราก็จะได้กินจากบูมาประมาณไม่กี่พันอะน้อย แต่ถือว่าโอเคอยู่นะเออ ไม่ได้เย่นะครับ เอาเฮ้ยไหวมาครับเนี่ย ตีตีตีหน่อยตีหน่อย เอา ตีหน่อยเออดีโอ ตีหน่อยตีหน่อยตีหน่อยโอเค ข้ามเว็บ เราดันในสโกเรานะครับขึ้น โอเคเงินเหลือละอ่ะ นี่สโกวางตรงนี้ก็ได้นี่อย่างนี้ จุ๊บจุ๊บอย่างนี้นะวงก็ไกลกว่านะครับ พอๆกันเออมันจะบอกว่าไกลกว่ามันแบบไกลแบบ <laughs> นิดเดียวอ่ะ ซึ่งมันก็วางแถวๆนั้นแหละ จริงๆที่อยากให้วางเป็นกลุ่มเพราะอะไรครับจะ buff เออร์วินเวลาเล่นพี่เล่นพี่จะ buff เออร์วินนะครับ เอาเออร์วินมา buff ทีก็หายหมดแล้ว นี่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 มันจะมีตัวเนี้ยเห็นไหม ไอ้เจ้าตัวโคนวิ่งไวครับเห็นไหมนี่นี่มันจะวิ่งไว ถามมีคนถามว่าใช้โทกะแทนได้ไหมได้นะครับโทกะก็สามารถแทนได้ หาเหลี่ยมดีๆนะครับวาง แล้วก็รีบวางเนซึโกะนะ เพราะว่า โทกะตัวเดียวมัน damage มันไม่ได้เหมือนดีโอนะที่มันตีได้ไกลๆอย่างเงี้ยเนาะ ไหวไหมตัวเดียว จีนอตก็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 ไหวอยู่นะ ทำไปเล่นไป เออก็ก็ก็ไหวนะเลือดสองร้อยเก้าสิบ ดูอีกชุดหนึ่งเอ้ยเลือดสามร้อยเจ็ดสิบนี่น่าจะไม่ไหวละ ขอจีนอตสักสองตัวแล้วกันนะครับ อ่ะข้ามไปครับผมเอาให้ครบ วางเนซึโกะชัง โอเคสี่ตัวละจะขึ้นห้าตัวแล้ว เดี๋ยวเราก็ขายบูมาเนาะ เพื่อมาทำยอด ปึ๊บ ปึ๊บ จุดจุด ห้าตัว พอละแค่นี้ อืมดีโอมันจะหลุดแฮะ เหมือนจะตีไม่ทันแฮะมอน ทันปะวะ ทันอยู่โอเค วางหนึ่งวางหนึ่งวางหนึ่งไว้ตัวหนึ่งตรงนี้แล้วก็วางสองไว้ตัวหนึ่งแค่นี้หรือไม่ก็วางวางหนึ่งไว้ตรงนี้เลยก็ได้ไม่ก็วางสองไว้ตรงนี้เลยก็ได้แล้วแต่ครับแล้วแต่เราสะดวกนะ แต่พี่วางอย่างนี้พี่ว่าโอเคกว่า เก็บเงินไว้ทำไมครับอ่าเดี๋ยวรอดูเผื่อมันไม่ไหวนะเพราะตอนนี้ ดูแล้ว ก็น่าจะสบายมากนะครับ อาจจะมีอาจจะมีจับชิกามารุมาใช้นะครับ โอ้ดีโอไม่ตีฮะงั้นต้องลงดีโอเพิ่มอีกสักหนึ่งตัวครับ ไม่ต้องอัพนะแล้วก็ตั้งเป็นแบบ เอ่อ first ดีกว่าตัวนี้ พอตัวที่มันวิ่งมาตัวแรกส่วนใหญ่มันเวลามันวิ่งมาเป็นกลุ่มไม่ไม่ค่อยตี เออมาละอ่า ให้มันตีเอ่อ โคนนะ ตีไหวอยู่นะสบายมือ สบายบู วางอีกสักหนึ่งตัวแล้วกันในสึโกะรู้สึกห้าตัวไม่ไหวฮะ เป็นหกเลยนะครับ กันหลุด อ่า ตีหน่อยดีโอลูกพ่อโอเคสวยงาม อืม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 โอเคจีนอสทำหน้าที่ดีมากครับ เห็นไหมดีโออ่ะมันจะไม่ตีเว้ย ไอ้ล่างเนี่ยเราอัพอีกขั้นหนึ่งสักสองมันไม่ยอมตีอ่ะเห็นไหม เราถ้าเราอยากให้มันตีเราต้องตั้งแบบ first นะครับ เพราะบางครั้งมันตีตีคู่กับมอนที่เลือดเยอะกว่ามันนะครับมันเลยไม่ตีเนาะ ก็วางดีโอสักสองตัวแล้วกันสองแบบสองอ่ะหมดละรอตีบอสนะครับผม บอสนะครับก็เลือดหกหมื่นนะซึ่งน้อยมากนะครับ น้อยกว่าโดฟามิงโกเยอะ เดี๋ยวโดฟามิงโกที่เราเล่นนะมันแบบ อย่างว่าครับ เราใช้ห้าดาวลงมันก็เลยง่าย อืม ก็ไม่ได้ใช้เนาะโอเค จิ้ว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 ที่นอน โอเค อ่ะหกหมื่น น่าจะไหว รอรอ ถ้าไหวนี่จบเลยนะ หกตัว damage หกร้อยหกตัวพันสอง ไม่ใช่หมื่นสองพูดผิด ใช่วะหกหนึ่ง อ๋อสามพันสองพูดผิดสามพันสองต่อรอบก็ถือว่าโอเคครับ ตีหนึ่งรอบก็สามพันสอง สามพันสอง มาละอ่ะเราวางชิกามารุไว้ ถ้า ดึงไว้ พี่รู้สึกว่าแม่งน่าจะไม่ตาย พยายามบั่นทอนเข้าไปเรื่อยๆครับ ตัวไหนเลยแล้วก็ขายทิ้งครับแล้วก็ไปอัพจีนอนนะแต่น่าจะไม่ได้ไม่ได้อัพอะ น่าจะได้วางชิกามารุแทน ขายแล้วก็มาวางชิกามารุครับ หาตัวจับมาสักตัวหนึ่งแล้วกันนะเพราะว่า แม่งตีไม่เข้าเลย โอเค อืม เออ โอ้สตันชิบหายละ ถ้าหลุดปุ๊บก็เตรียมเลยครับเอาดีโอตัวอื่นมาแทนต่อได้ละ อืม อ่าฮะ อ่ะจื๊บจับหน่อยครับ จับหน่อยครับอ่ะเนซึโกะตีได้ทีนึงปึ๊บเรียบร้อยครับ อันนี้ก็อย่างที่บอกนะครับว่าเวลตัวละครเราน้อยนะก็ไปอัพเวลมาเยอะๆนิดนึงนะเออเพราะว่ามันไกลแล้วมันเป็นเนื้อเรื่องแบบที่พี่ถือว่ามันไปไกลค่อนข้างไกลแล้วนะครับก็ไปหามานะครับ ตัวละครจับก็ลองหาพวก ไอตัวโทโรกินะครับลูเคียอะไรเงี้ยมาจับก็ได้พวกดีโอก็ได้นะครับดีโอมาจับก็ดีนะ ดีโอ The World นะครับที่มี stand นะ อ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้ละกันนะครับก็อาจจะนานนิดนึงเพราะว่า หลังๆมาขี้เกียจเร่งให้นะครับ <laughs> ก็ใครดูจนจบก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยพี่เร่งไปนะครับน้องดูไม่ทันจริงๆมันลำบากพี่นะครับว่าเอ้ยพี่ต้องมานั่งตอบอันนี้พี่คงไม่ต้องตอบแล้วถ้าดูจบนะครับถ้าดูไม่จบมันก็มาถามอีกอยู่ดีนะครับก็ประมาณนั้นก็คลิปนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่รับชมวิดีโอนะครับถ้าสงสัยอะไรนะครับอยากให้ทำเกี่ยวกับอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกได้ครับเดี๋ยวจะมาทำและมาทดลองให้เนาะช่วยๆกันนะเพราะว่าช่วงนี้ All Star Tower Defense คอนเทนต์มันเริ่มแบบเริ่มมีคนเริ่มเบื่อกันเยอะแล้วพี่ก็ยังยังสนุกกับเกมนี้อยู่นะครับ ก็ยังเล่นต่อไปนะครับผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้ละกันบายครับผม เออเออเกือบลืมรีวิวรถอ่ะนี่ก็กดรับ quest นี้ด้วยนี่ปึ๊บปึ๊บ เสร็จแล้วนะครับก็กดตั้งรถนะนี่ นี่จึ๊บนี่แต่อันนี้เป็นหมอนนะครับน่ารัก วิ่งนี่หน้าคว่ำๆนี้ลืมเลยรีวิวหมอน ก็ อะไรวะเนี่ย ถามว่าสวยมันก็ก็ก็สวยดีนะครับแต่ตัวละครพี่มันก้มหน้าอย่างเงี้ย <laughs> อันนี้คือแบบตายนะครับไม่ไม่น่านอนนะโอเคก็ประมาณนี้